สวัสดีครับผม ขอต้อนรับสู่ช่องเก่งแต่ปากนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดตครับว่าทำอะไรกับรถ Jimny บ้างนะครับผม แล้วก็จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ เพราะผมจะเก็บรถคันนี้แล้วครับ ไม่ได้ขับประจำวันแล้วจะเอาไว้ใช้ทำคอนเทนต์อย่างเดียว จะเป็นยังไงนะครับ มาติดตามชมแล้วผม ตอนนี้นะครับผมเพิ่งทำสีนะครับ สีใหม่ทั้งคัน ก็ปะผุหมดแล้วนะครับผมสีก็แวววาวอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็รอบคันนะครับ ตัวไฟต่างๆนะครับผมยกเว้นไฟสปอตไลท์นะครับ ผมก็ซื้อของใหม่มาใส่เลย แล้วก็พวกยางกระจกประตูนะครับก็ใช้ของใหม่หมดเลยนะครับโลโก้ตามข้างรถนะครับ ผมก็ใช้โลโก้เป็นโลโก้ใหม่ ต้องขอบพระคุณพี่ๆใจดีในเพจนะครับที่แบ่งขายให้มานะครับผม นี่ของมือหนึ่งครับใหม่กริ๊กเลยทุกอย่างครับไฟโลโก้นะครับผมมาที่ล้อตอนแรกผมมาใส่ล้อแต่งมา แล้วก็ผมก็เปลี่ยนมาเป็นล้อของวิทาร่าแล้วไปชุบ แต่ตอนนี้ผมซื้อล้อแท้มาได้แล้ว นี่คือล้อแท้ของ Jimny นะครับสังเกตง่ายๆนะครับถ้าเกิดเป็นของวิทาร่าจะมี9รูของ Jimny มี 10 รูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่ครับผม 10 รู ถ้าเหมือนรุ่นอื่นน่ะที่ไม่ใช่ ELK เงี้ยมันจะเป็นล้อซากุระแต่ตัวรุ่นนี้จะเป็นล้อทรงนี้นะครับ เป็นล้อชุบ แล้วก็ขอบ 15 ถ้าซากุระเป็นขอบ 16 นะครับผม ที่อัปเกรดมาก็ตรงนี้จะเป็นออโต้นะครับ เพราะเมื่อก่อนเราเข้าเกียร์ four เนี่ยเราต้องไปลงจากรถใช่ไหมครับ ไปบิดตรงนี้แล้วเข้าเกียร์ four ตอนนี้เราสามารถเข้าเกียร์ four ได้เลยเพราะตัวนี้มันเป็นออโต้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมชอบมากมาเราดูจุดอื่นกันนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นโลโก้นะครับที่ผมหาได้มาด้วยความยากลำบากเพราะตอนแรกคนนิสัยไม่ดีนะครับ แกะไปอันหนึ่งนะผมเหลืออันเดียวผมดูต่างหน้านะครับผมโชคดีที่ผมแบบในกลุ่มเขาแบบมีแบ่งขายมาให้ครับเลยแบบตอนนี้เลยมีคู่แล้วแล้วก็มีสำรองอันเผื่อมีใครมือบอนนะครับไม่ขโมยนะครับไม่เอานะครับผมไม่ดีนะครับส่วนนี้ก็มีตัวครอบนะครับเป็นตัวแต่งของ Suzuki เหมือนตัวจริงๆจะไม่มีตัวหนังสือนะแต่ผมชอบให้มันมีความเป็นแบรนด์ของ Suzuki ด้วยนะครับล้อเนี่ยจริงๆแล้วผมอ่ะได้จากเชียงกงมา3นะขาด1 1คือประมูลมานะให้ครบ4วง ซึ่งลำบากมากเลยนะครับกว่าจะได้ล้อแท้มาเนี่ยยากมากก็ยางขอบขาวนะครับก็เป็นของดันลอปเหมือนเดิมครับรถผมทุกคันก็ใช้ยางขอบขาวหมดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับก็ทำสีมาใหม่ก็เลยยังไม่มีสติ๊กเกอร์นะครับที่เป็นรูปกวางนะครับของ ELK เดี๋ยวผมถ้าว่างผมก็จะติดนะแต่ตอนนี้ยังไม่ว่างเลยที่รถเพิ่งออกจากอู่มาใหม่ๆนะครับยังไม่ได้ติดแต่ว่าสีนี้เงาแวบเลยนะครับผมไฟท้ายนะครับก็เปลี่ยนใหม่นะครับผมยางกันโคลงครับสองข้างนี้นะครับก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับผมเป็นของใหม่หมดเลยนะครับเพื่อให้รถมันดูสวยงาม ตอนแรกรถผมมาไม่มียางบังโคลงหน้า ตอนนี้ผมก็ซื้อมาแล้วติด ยางบังโคลงหน้านะครับเพราะเหมือนเห็น ผมเห็น Jimny ในญี่ปุ่นมันมีบางคนหน้าหลัง แต่รถผมมา มีแต่หลังหน้าไม่มี ก็เลยใส่ตัวด้านหน้ามา ก็อันนี้เป็นของแท้นะครับ แท้ศูนย์ส่วนมากอะไรจะเป็นแท้ศูนย์หมด นะครับผม ภายนอกก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาชมภายในกันดีกว่าครับ ครับที่ผมอัปเกรดขึ้นมาหรือว่าเปลี่ยนแปลงรถนะครับ ก็มีขั้นแรกก็มีพรมนะครับ พรมนี่คือตอนแรกผมจะเป็นพรม ซิ่งซิ่งนะครับ ที่พี่เขาใส่มาตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นของ Suzuki นะครับผมแต่ผมไม่มั่นใจเป็นของ Jimny ตรงรุ่นไหมอะไรเงี้ยแต่เป็นตา Suzuki อยู่ครับ ก็ถือว่าแก้ขัดใช้ได้นะครับผม แล้วก็คอนโซลเนี้ย คอนโซลเดิม อันเก่ามัน ค่อนข้างแบบผุๆมาไม่ค่อยสวยนะครับ ผมก็เลยซื้อคอนโซลมาใหม่ ซึ่งค่อนข้างแบบดีเลย ปุ่มสวิตช์ไฟอะไรเงี้ยก็คืออยู่ครบเลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นช่องเก็บเหรียญเมื่อก่อนครับผมก็ ไปซื้อนาฬิกามานะครับ เดินไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันเหมือนกับเป็นเรื่องทางใจนะครับให้มันดูเต็มเต็มสวยๆเพราะสมัยก่อนคงดูนาฬิกาทางด้านนี้นะครับ แต่ผมมาใส่แล้วมันไม่ต่อไฟครับ แล้วไม่รู้ว่ามันใช้ได้ไหมแต่ก็คือใส่ให้มันแบบเต็มๆดูสวยๆเงี้ย แล้วก็วิทยุนะครับ วิทยุก็คือตัวเก่าเป็นของ JA11 นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไปซื้อของพี่ในกลุ่มนะครับ มีแบ่งให้ก็ใส่ ไม่รู้ว่าของรุ่นไหน แต่ว่าใส่ของคอนโซล Jimny พอดีนะครับผม ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ใส่แล้วดูแบบสวยเลยพอดี แล้วก็เป็นตัวบังแดดนะครับ ที่ครั้งล่าสุดนะครับ ผมเอาไปหุ้มใหม่มา ซึ่งมันเป็นลายแบบรถใหม่ ซึ่งไม่สวยก็เลยได้ตัวของเดิมมาญี่ปุ่นนะครับ มีตัวหนังสือญี่ปุ่น เนี่ยครับอยู่ครบเลยแต่ว่ามันสภาพสวยนะครับ แต่ไม่ใช่ของมือหนึ่ง แต่ก็ถือว่าสภาพดีนะครับ มันก็จะมีที่สอดเก็บอันนี้คือเดิมๆครับฝั่งนี้ ก็เดิมนะครับ แต่ว่าผมนึกว่าจะมีกระจกไม่มี ครับเบาะคู่หน้านะครับ ผมก็ซื้อใหม่เชียงกงนะครับผมตัวเก่ามันจะไม่มีตัวเย็บปั๊มหนังนะครับว่า Sierra นะครับผมตอนนี้ก็มีเป็นตัว Sierra นะครับ เป็นหนัง ที่ผมสัมผัสมานะครับผ้ามันจะคนละเกรดกันตัวที่เป็นเบาะเดิมผมที่ไม่มี Sierra เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับกำมะหยี่ด้านๆตัวนี้มันจะแบบนุ่มๆกว่านะครับคนละเนื้อผ้ากัน ซึ่งใช้งานไม่ต่างกันแต่คือมันสวยกว่า เพราะตรงรุ่นมันต้องเป็นสีเขียวนะครับผม ส่วนตัวเครื่องนะครับก็ผมก็ไปวางใหม่มานะครับผมแต่ยังไม่มีเวลาให้ดูกันเต็มๆนะครับ วันนี้ก็ ให้ดูกันเต็มๆนะครับผม คือ Jimny ตอนที่ผมได้มาเนี่ย เขาทำเป็นหม้อน้ำปีเนียม มันเลยไม่มีที่ใส่ค้ำตัวนี้ แต่ผมมีที่ใส่ค้ำเดิมแล้ว แล้วปกติเดี๋ยวผมให้ดู ยางติดจุดนี้นะครับ จุดเดียว แต่ผมยังไม่ได้ติดเลย เดี๋ยวเอาไว้ ว่างๆครับ ก็จะติด เครื่องก็เป็น 660 ซีซีนะครับผมเทอร์โบ ก็ วางจากอู่ เพื่อนรุ่นพี่นะครับ ก็วางห้องเครื่องมาก็ถือว่าสวยนะครับ โอเคดูดี นะครับผม ครับ เดี๋ยวเราไปขับรถเล่นนะครับผมตามธรรมเนียมนะครับ ไปครับผม ครับก็จบแล้วครับกับการ รีวิวครั้งสุดท้ายนะครับผมกับ Suzuki Jimny Sierra นะครับ แล้วถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้ช่องเก่งแต่ปากนะครับผม คลิปนี้นะครับ ผมลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ